ไปที่จังหวัดนครพนมครับสำหรับการซ้อมเหตุครับสำหรับการบูรณาการฝึกซ้อมดับเพลิงและก็อพยพหนีไฟสร้างความตระหนักรู้เสริมศักยภาพรับมือเหตุการณ์อัคคีภัยให้กับบุคลากรภาครัฐครับ ว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไข่บุตรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีเปิดฝึกซ้อมดับเพลิงและก็ฝึกซ้อมอพยพการหนีไฟครับโครงการมหาดไทยแรงงานสานพลังเครือข่ายต้านอัคคีภัยในหน่วยงานภาครัฐและการสถานประกอบกิจการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลากลางจังหวัดนครพนมโดยการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานกระทรวงแรงงานและกระทรวงมหาดไทยในการขับเคลื่อนโครงการมหาดไทยแรงงานสานพลังเครือข่ายต้านอัคคีภัยในหน่วยงานภาครัฐและสถานประกอบกิจการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักและก็รู้ถึงแนวทางการป้องกันและก็ระงับเหตุอัคคีภัยการรับมือเหตุการณ์อัคคีภัยทั้งการก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและก็หลังเกิดเหตุเพื่อเป็นการเพิ่มทักษะความรู้ความเข้าใจในการรับมือกับสถานการณ์เพลิงไหม้ได้อย่างปลอดภัยและก็ทันท่วงทีการประสานงานระหว่างหน่วยงานการอพยพบุคลากรออกจากอาคารอย่างเป็นระบบการให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรวมถึงการแบ่งหน้าที่ในการรับผิดชอบที่ชัดเจนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซอยลดความสูญเสียกับเสียชีวิตทรัพย์สินและก็ร่างกายจากเกิดเหตุการณ์อัคคีภัยในหน่วยงานภาครัฐและก็สถานประกอบกิจการนั่นเองครับ
โอ้ยเพิ่นซ้อมแบบเสมือนจริงมีควันขึ้นมานำนะคะแล้วก็นี่ค่ะผู้ประสบเหตุเจ็บก็เจ็บอีหลีเด้อค่ะเนี่ยนอนก็นอนแบบนี้เลยเพราะว่าเพิ่นต้องซ้อมตั้งแต่เรื่องของการหลบหนีเคลื่อนย้ายแล้วก็เรื่องของการใช้อุปกรณ์ต่างๆเวลาเกิดเหตุก็สิได้อ่าใช้งานได้จริงแล้วก็เรื่องของการวางแผนการออกจากพื้นที่จะได้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
อืม นี่นะครับ แม่นครับเพราะว่ารู้จักหน้าที่เจ้าของว่าเกิดเกิดเหตุอีหลีนี่ต้องเฮ็ดอิหยังเพราะบางคนอาจสิตกใจเนาะคันบ่เคยซ้อมมาก่อนอุ๊ยไฟไหม้ตกใจ
แม่นค่ะ ค่ะ
ไปไสบ่เป็นขาแข็งนะครับอันนี้การฝึกซ้อมก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือได้อย่างดีนั่นเองครับ
ค่ะ